นี่นะครับเนื้อปลาบูอย่างนี้นะครับขาวๆฟูๆอย่างนี้เลยเนื้อปลาบูจะแบบจอกแบบซุยๆจะไม่แน่นเหมือนเนื้อปลาช่อนนะครับ
เขี่ยรอบๆให้
ลงชามครับ
แล้วซุยดินนิดนึง
เราจะปรุงเพิ่มกันชาม
เห็นไอ้
ชามต่อชามนะครับ
อะไรสระเน
นี่ครับ
สระเน
ต้มส้ม ปลาบู
หาซื้อ
ใบกะเพรานี่ครับหอมมาก ครับเราก็มาต่อกับเมนูต้มส้มเป็นปลาบูนี่ครับ
นิ้ว
ปลาบู
เงียบๆนะเงียบๆนะ
อันนี้ของ เป็นจานทิ้งเอามาให้อีกแล้วนะครับ จากบ่อนะบ่อบ่อละต้นเนาะนี่นะฮะ อันนี้ที่ที่บ่อเราไม่ได้เลี้ยงนะครับที่ฟาร์มไม่มีปลาบูนะครับ มาเรามาทำต้มส้มกัน เครื่องก็จะเป็น เครื่องต้มยำนี่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงแล้วก็จะเป็นมีรากผักชีนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีมะเขือเทศหน่อยนะครับเราจะใส่ที่หลังลงไป เอาลงเป็นข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะฮะใช้มือเลย นี่ ตามด้วยหอมแดงเดี๋ยวใบมะกรูดเรา ลงทีหลังครับ ลงไป
เนี่ยหาก็
อ่า
หาก็หาก็ นั่น
แล้วก็มาปรุงรสชาติได้เลยครับ
วิวจอมขายของกัน
เกลือประมาณ ไปปลายช้อนนะครับ
ต่อแล้วก็หนี
ผงชูรส อ่าตามด้วยผงปรุงรสครับ ลงไป ประมาณพอกับผงชูรสนี่นะครับตามด้วยน้ำปลาครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะถึงสี่ช้อนโต๊ะได้นะครับเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มตอนท้ายได้นะครับ
หกรอบเบิ้งเอารอบนึง
นี่ วันนี้กินของแพงเลยปลาบูนี่เป็นปลาที่เนื้อแบบสวยมาก ปลาเนื้อดีเลยนะครับปลาบู แต่คนไทยไม่ชอบทานนะครับแต่ว่าคนจีนนี่ทานปลาบูนี่ชอบมากเลยขึ้นภัตตาคารนี่ราคา ราคาภัตตาคารเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย โลละแปดร้อยเก้าร้อยครับ สำหรับปลาบูนะครับแต่ว่าต้องไซส์ใหญ่นิดนึงประมาณเจ็ดขีดแปดขีดเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลนะครับ จะได้ราคา อันนี้นะเดี๋ยวรอให้แบบ เครื่องเทศออกรสออกเอ่อเครื่องเทศได้ออกกลิ่นแล้วก็รสชาติแบบนัวก่อนเดี๋ยวเราจะมาลงปลาครับ
Okay.
พอเครื่องเทศเราออก กลิ่นออกรสเรียบร้อยนะครับ
ว่าคนน้อยนะ
อย่างนี้นะฮะ
คนน้อยเพราะอะไรหรอ
เราก็ลงปลาเลยน้ำต้องเดือดนะฮะท่านผู้ชม
ต้องเลยชอบ
ปลาบูลงไป
เจอเชฟชาติทำไม เดี๋ยวเชฟชาติทำไมช้าไปอีก อ๋อ
ดูนะฮะดูเนื้อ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  ทีมงานเซลทีมงานเซลแล้วว่าเชฟชาติทำอาหารช้านะครับไม่ช้านะท่านผู้ชมอยากให้ออกมาดีเฉยๆครับนี่นี่นี่ เนื้อสวยๆเงี้ยปลาบูนะครับ ไม่ต้องคนนะครับปล่อยไว้เลยปล่อยอย่างนี้ก่อนนะครับให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะครับ ต้มมาประมาณสัก
ฮะ
เจ็ดแปดนาทีนะครับไม่ต้องนานปลาบูเนี่ยแบบสุกเร็วมากนะครับเราก็มาลงเป็นใบมะกรูดแล้วก็ เป็นมะเขือเทศลงไปเลยครับ แล้วก็ต้มต่ออีกสัก สามสี่นาทีก็พอนะครับให้มะเอ่อมะเขือเทศออกรสชาติแล้วก็รวมถึงความหอมจากใบมะกรูดเอาแค่พอยุบนะครับ
Okay.
ต้มมาประมาณ สามสี่ นาทีก็พอนะครับนี่นะฮะเราก็มาลงเป็นพิเศษเลยวันนี้ใบกะเพราจากสวนเชฟชาติเองนะครับนี่เป็นใบกะเพราเล็กหอมมาก ลงไปครับ นี่ครับ
ปลูกพอปลูกมะละกอก็ปลูกแซมได้เลย
เอาแค่พอยุบเลยนะครับ
กะเพรา
นี่ครับ
เอา
เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับมาลงชามให้ดูกันโอ้โหมาดูเนื้อก่อน
ปลูกไปเลย
นี่นะครับเนื้อปลาบูอย่างนี้นะครับขาวๆฟูๆอย่างนี้เลยเนื้อปลาบูจะแบบจอกแบบซุยๆจะไม่แน่นเหมือนเนื้อปลาช่อนนะครับ
เขี่ยรอบๆให้
ลงชามครับ
แล้วซุยดินนิดนึง
เราจะปรุงเพิ่มกันชาม
เห็นไอ้
ชามต่อชามนะครับ
อะไรสะระเน่
นี่ครับ
แล้วนี่ก็ต้องใช้
สะระเน่ฮะปลูกไว้ในนั่น
นี่นะครับ
ในกระมังปลูกในกระมังสะระเน่ปลูกในกระมัง
สะระเน่นะ
เราก็มาลงเป็นพริกนี่ตามใจชอบนะครับ
นี่นะ
เป็นพริกสด
อ่า
ใช้เป็นขี้หนูสวนก็ได้ขี้หนูจินดาแดงนี้ก็ได้นะครับลงไปครับนี่นะฮะ
แค่น้ำปลา
อันนี้มีคนทานเยอะทีมงานเชฟชาติเยอะก็คือลงกลางๆไว้ก่อนนะครับสามารถเพิ่มเป็นพริกป่นได้ตามชอบ แล้วก็เป็นน้ำมะนาวสุดท้ายเลยปรุงกันชามต่อชาม
มะละกอแกไป
สามช้อนโต๊ะ
การดูแลนี่แหละ
ลงไปครับ
สำคัญเรื่องดูแลรดน้ำนี่แหละ
อ่ะนี่ครับเท่านี้ก็ได้นะครับสำหรับ ต้มส้ม ปลาบู
หาซื้อ
ใบกะเพรานี่ครับหอมมาก อืม
ถังน้ำมัน
เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับ
ทำก๊อกก็ได้ทำก๊อก
มามา
จะน้ำ
อาจจะมืดหน่อยนะครับอาจจะมืดหน่อยวันนี้ ไปอีก
เอาชิมตรงนั้น
โซลาร์เซลล์ไม่ทำงานเหรอวันนี้โซลาร์เซลล์เรา
ชิมตรงนั้นเลยโซลาร์เซลล์ไม่ทำงาน มืดเลย
มีมีแบบ มีหลาย moment มากนะ background มีทั้งเสียงเด็กร้องหงร้องไห้นะมีเสียงเบิ้ลรถด้วยอ่านี่ครับ ให้ทีมงานชิมหน่อยเอาลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
อ่าเช็ดดี
อ๋อเร็ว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 
ให้เป็นคนนี่คนที่ เอาปลามาปลาบูมา
อ่า
อย่าลืมเป่านะ
ลองเลย
อ่าเป่ากันนะ
อย่าลืมเป่านะ
เดี๋ยวฟันร่วงยุ่งนะ
ดูเนื้อ
อ่า
เนื้อขาวๆนี่ปลาบูเนื้อขาวมาก ขาวจั่ว เป่าแล้วเราลิ้นพองมาทีแล้ว
อืม
เอาน้ำน้อยๆหน่อยร้อน
เป็นไง
ทางรั่วนะทางรั่ว
เป็นไง นี่คนยังเนี่ยคนยังคนแล้วใช่ไหม
อื ม
ยังไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สางเลยอันนี้หนีนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้หนีนอนคนแรกเลยนะครับ
ไม่ไหวเมา
เมา อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเรายังไม่ปิดจ็อบนะครับยังแบบ ยังมีแบบต้องเก็บงานเก็บอะไรอีกอีกสัก สักวันเนาะนี่นี่ช่างใหญ่
ยังมียังมีเก็บงานอีกพรุ่งนี้
ดีว่าบอกเลยวันครึ่ง
พรุ่งนี้อีก
ดูทรงแล้วนะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็เรือนนี้อีกครึ่งวันนะมองแล้ว
งาน บอกกันเป็นห่วงอีกแล้ว
อ่ะมา
มามาอ่ะรีวิว
อ่ะมาหน่อยมาชิมหน่อยนะมาให้นู่นมาเถอะ
เยี่ยม ชิม ขอชิมขอชิมไข่ปลาแล้วกันนะ
อันนี้ทีมงานนี่ผัด แอนนี่แอนแอนแอนมาหน่อยแอนนี่นี่
ไข่ปลาแล้วกัน
เยี่ยม
เอาและไม่เอาหรอก
ปลานี้ไข่แดง
รสชาติได้
หนูจะเล่นในแผ่นรับเลข
โอ้ แยม
จำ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 
เห็นไหมต้มยำใบกะเพราอร่อยมาก
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แล้วเนื้อปลาบูเนี่ยบอกเลยว่าแบบเป็นเนื้อที่แบบถ้าเป็นปลาน้ำจืดนะเบอร์ต้นเลยนะครับ แต่คนไทยไม่ชอบทานไม่กล้าทานกันเพราะว่าอาจจะแบบ
เนื้อ เนื้อนุ่ม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดูไอ้
แม่ปลาบูอะไรประมาณนี้
แม่บะบู
แม่ปลาบูทองอะไรประมาณนี้เลยไม่กล้าทานกันแต่ว่าเนื้อปลาบูเนี่ยอร่อยมากๆจริงๆถ้าเป็นคนจีนเขามาทานในเมืองไทยนะเมื่อก่อนนะครับผมอยู่ภัตตาคารเนี่ยทำแบบยุคแรกเลยประมาณย้อนกลับไปยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย กิโลนึงอ่ะขึ้น ขึ้นภัตตาคารเนี่ย กิโลนึงอ่ะตกประมาณเจ็ดร้อยไปอย่างต่ำนะครับเป็นปลาที่เนื้อดีมากก็ฝากด้วยสำหรับเมนูนี้ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เชฟชาติอยู่กับทีมงานวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดต ฟาร์มของเชฟชาติเรื่อยๆนะครับแล้วก็รวมถึงฟาร์มของน้องชายผมด้วยนะครับวิโชฟาร์มเป็นไก่สวยงาม มีไก่สวยงามด้วยแล้วผมก็มีปลา มี หลากหลายเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ